รีวิวไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์อ้าวไม่ใช่ครับผม เป็นอ่าด้ามต่อไขควงนะครับ ต่อกับปลายสว่านนะครับ เป็นหกเหลี่ยม ขนาดหนึ่งทับสี่ ขนาดหนึ่งทับสี่ ยาวประมาณหนึ่งฟุตครับ เกือบหนึ่งฟุต ตัวจับเป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ เอาไว้ใส่หัวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปลายเรียบ เนี่ยลักษณะที่เป็นปลายเรียบ สวมเข้าไป มันจะเป็นแม่เหล็กข้างใน ดูดจึ๊บ นี่ครับ อยู่ครับ เขย่า เขย่าไม่ ไม่ ไม่ร่วงครับ อ่า ลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับ เป็นยังไง ต่อแล้ว ยาวมากครับ <laughs> รวมกับตัวสว่านนี้ น่าจะเกือบเกือบ ห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับ พร้อมกับปลายนะครับ เดี๋ยวเราลองมายิงดูครับ ว่ามันจะสั่นแค่ไหน ยิ่งยาวยิ่งสั่นตาม ปกตินะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม อันนี้ที่รอบเกียร์หนึ่งครับ นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวลอง รอบสูงดูครับ นี่รอบช้า ครับ เดี๋ยวเราปรับรอบสูงครับ อ่ะ เริ่มนะครับ โอ้ เห็นไหม สั่นชัดเจนครับ ค่อยๆ ค่อยๆ กดให้มันช้าๆครับ อ้าว แบตหมดนี่เอง <laughs> ครับ รอบสูง โอเค เปลี่ยนแบตสักครู่ครับ ครับ นี่คือรอบสูงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองยิง ยิงดูใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตใหม่ เอาใหญ่ขึ้น เพื่อความรวดเร็ว สั่นไหม ดูครับ ยิ่งยาวยิ่งสั่นไหม สั่นครับ โอเค แน่นอนครับ อู้ร้อน เกิดความสั่นนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองยิงหนาๆครับ ด้านสี่มิลดู นะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห แบตมีผลจริงๆครับ จมไม้เลย ควันขึ้น ครับ สรุปว่าตัวนี้ สั่นครับ สั่น แต่ว่า วิธีการแก้สั่นก็คือ เวลายิงก็จับที่ หัว อ่า อูร้อนแล้ว จับที่หัวตัวอ่าหัวตัวนี้ครับมันจะเป็นลูก มันจะเป็นตัวฟรีทำให้เราสามารถยิงเข้าไม้ ได้ง่ายขึ้นนะครับจับอย่างนี้ครับ ประคองไว้ ยิงกดเข้าไป โอ้โหจวดครับจวด โอเคครับ ตัวไม้ไม่ถึงกับนิ่งมากครับแต่ก็ใช้ได้นะครับราคาประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ Lazada ครับผม Shopee ก็มี ครับ จบแล้วครับ